สวัสดีค่ะ ฝากช่อง YouTube สุหันษาพาเพลินด้วยนะคะ แล้วก็แฟนเพจสุขกายสบายใจค่ะ วันนี้เรามาทานยำขนมจีนนะคะ ใส่หมูสับนิดนึง แล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นผักนะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ จะวาง โอ้ ไม่ได้ เห็นไหมคะ เอฟ ซี โอเคนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มีเอ่อเต้าหู้ปลาเว็บมาด้วยนิดนึงนะคะ อันนี้ยำขนมจีนนี้เป็นแบบสำเร็จรูปอะค่ะ ลองซื้อมาทานมาทำดูอืมก็ใช้ได้อยู่นะคะ ปลาเขาก็นัวดีมันมีแบบเป็นถุงอะค่ะวันนี้อยากใส่หมูสับ ใส่หมูสับเข้าไปก็อร่อยดีค่ะเรื่องของเรื่องใช้มือกลัวมันเส้นมันลื่นมากค่ะ ก็เลยใช้ช้อนตัก เพราะว่าเดี๋ยวจะลองใช้ดูด้วยก็ได้ เส้นลื่นมากถุงนึงเยอะมากค่ะลองทำลองซื้อมาทานกันได้นะคะ วิธีทำไม่ได้ถ่ายไว้ให้นะคะ เพราะนี่มันเป็นแบบสำเร็จรูปอะค่ะอันนี้ทำแบบไม่เผ็ดเลยนิดหน่อยเราก็มาหั่นถั่วกับมะเขือเปราะใส่ก็ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ซักผ้าตั้งแต่เช้า มีแดดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เสื้อแห้ง แต่กางเกงยีนไม่แห้ง วันนี้ทำงานทั้งวัน แล้วก็ทำงานบ้าน ระหว่างที่รอผ้าแห้ง ก็กวาดบ้านถูบ้านไปค่ะ กวาดบ้านถูบ้านเสร็จ ก็ไปสวดมนต์นั่งสมาธิ หนึ่งชั่วโมง เอาบุญมาฝากนะคะ แล้วก็มารีดผ้า รีดเสื้อเสร็จไป ส่วนกางเกงยีนนี่คือยังไม่ได้รีดเพราะยังไม่แห้ง เต้าหู้ปลา อร่อย เว็บนิดนึง ผักอันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าผักอะไรชอบทานมากเลย ฟังท่านอาจดูไปก็อยากกินด้วย ไปลองทำดูนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นเขานุ่ม แต่มันต้องลวกประมาณสิบนาที เป็นคนที่กินมือไม่ค่อยเก่ง พอจับขนมจีนมันมันจะจับไม่ได้ค่ะ มันลื่น เลยต้องใช้ช้อน แต่บางคนเขาเก่งนะคะ เขาจับเส้นนี่อยู่เลย เขาจะให้กินมือคง ไม่ได้หมดไม่หมดง่าย <laughs> กินไปคุยกันไปนะคะ ช่องเราก็จะเป็นอะไรที่แบบสบายๆนะคะ ไม่สบายมาหลายวัน วันนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย อัด เอ่อ ทานพวกยา หลายตัวเลยค่ะ ทั้ง ทั้งยาสมุนไพร ทั้ง ยาของ ทางการแพทย์ แล้วมันแบบพออัดปุ๊บเมื่อคืนนี้รู้สึกว่ามันดีขึ้น ตอนตื่นเช้ามาก็ดีขึ้นอ่ะ ผักอันนี้อร่อย กินกับขนมจีนน้ำยาก็อร่อยค่ะ ไม่รู้เขาเรียกผักอะไร ใครรู้บอกหน่อยนะคะ เรียกชื่อผักไม่ถูกค่ะ แต่ชอบทานมาก ขนมจีนเส้นเยอะมาก ประมาณโล จริงๆอยากทานก๋วยเตี๋ยว แต่ก็แบบ ขี้เกียจออกไปข้างนอกอะค่ะ ฝนตกเฉอะแฉะมาก แล้วก็ กลัวด้วยก็เลยไม่อยากออกไป วันนี้อากาศร้อนหิวน้ำทั้งวัน ยิ่งรีดผ้านะคะ อื้อหือ ขนาดฝนตกนี่ร้อนมากเลยค่ะ จริงๆฝนตกมันต้องเย็นเนาะ พอฝนตกมาโอ้โหร้อน น่าจะไม่หมดอะค่ะ เพราะขนมจีนมันเยอะมาก ตอนทำก็นึกว่านิดเดียว ตอนที่เรายังไม่ลวกอะ มันก็เส้นนิดเดียว แต่พอลวกเสร็จแล้ว โอ้โห เยอะมาก อืม ในพริกมันมีหิน วันนี้มืดทั้งวัน วันนี้นะคะ น้ำก็เริ่มแบบล้อมรอบแล้ว ทุกจุดทุกที่ก็เริ่มน้ำท่วมกัน ตั้งแต่ไม่สบายมานี่คือแบบ ไม่ค่อยทานอะไรไม่ค่อยได้อะ มันมัน มันไม่ค่อยหิว อิ่มแน่นเลยค่ะ เป็นคนที่ กินน้อยแต่แบบ อ้วนง่ายอะค่ะ เพราะว่ามัน น่าจะแบบ ชอบกินพวก นม ถ้ากินนมอย่างเงี้ย สังเกตว่าจะเป็นคนที่ชอบกินนม ไม่ได้กินข้าว แต่วันหนึ่งสามารถกินนม สามกระป๋อง ก็แบบ มันก็เลยจะแบบทำให้เราแบบ ชอบอะค่ะ ชอบนม แต่ว่านมบางทีเราก็ต้องดูน้ำตุงน้ำตาลหลายๆอย่างอะเนาะ เพราะว่าเราทานไปแล้วมันจะแบบ เออ ทำให้เราแบบ น้ำหนักขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกคนหรอกนะคะ อันนี้เป็นเฉพาะตัวสุเองนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำอะไรทาน หรือว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ช่วงนี้เราก็ ออกไปถ่ายทำอะไรข้างนอกก็ไม่ได้นะคะ ก็จะอยู่ในอยู่แต่บ้าน เพราะว่าเนาะ ช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นว่าเป็นคลิปกินก็จะวนๆกันเวียนๆวนๆกันอยู่นะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดมีโอกาสที่จะได้ถ่ายในสถาน ที่ตรงไหน ก็เดี๋ยวที่มันแบบว่าแปลกตาอะไรออกไปก็จะพยายามที่จะทำให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ค่ะ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ ให้สุด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณค่ะ